นี่มันมาขึ้นซอกนี่เพื่อน ดูมัน อยากจะขึ้นนะ จุดไม่อยู่แล้วกูจะขึ้นบอก ร้อนก็ร้อนบอกไง
เขาใช้จะเดี้ยนมานี่นะ อาจจะมองไม่เห็นอาจจะนี่
เดี๋ยว แต่มันมาแป๊บเดียวนะเจอมันแล้วมันก็กลับไปนะแป๊บเดียวเองนะ2 ชั่วโมงถึงเป้าถึง เอา เพื่อน ฮะ ตุ่มสนิทครับว่าชุดหน้าส่งสัญญาณมาแล้วเพื่อน ดิ่งเข้าไปหาจุด ดิ่งเข้าไปเมื่อกี้ผมก็เจออีก 4-5 ดอกนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายดอกมันเล็กมาดูอันนี้กันเป็นไงบ้าง โอเค เพลงเดินแล้วมั้งเนี่ย บอกแล้ว มันต้องเพลงเดิม
เรียบร้อยครับ
มา ถึงจุดเกิดเหตุ มา เฮ้ยเหนื่อย
นี่
โอ้โหตูมจริงไง มีไหมตรงนี้มีไหม ไม่มีใช่ไหม
อันนี้หลุมมันรอยเท้าพอแล้วมั้ง
โอ้โห สนิทเพื่อนๆสนิทอันนี้
เต็มแล้ว
ปิ่มปิ่มปิปิเลยครับโอ้ย สวย สวยสวยสวย
ขึ้นแนวเดิมมั้ยเนี่ย
นั่นอะไรคืออะไรกินนั่นไงเนี่ย
ตัวอะไรไม่รู้กวน
นี่เพื่อน นี่ อาจจะไม่ค่อยเห็น โอ้โหกำลังดันดินแตกๆนี่
เห็นดินแตกใช่ไหม
มือเห็นรอยข้างล่างไงนะปูดข้างล่างนะ
ทางนั้นเห็นหัวแล้ว ทางนั้นเลยเพื่อน
ข้างล่าง
นี่
เห็นเก้าเลย
ไปเคยทุกปีตรงนี้นะ นี่นะ
นี่มันมาขึ้นซอกนี่เพื่อน ดูมัน อยากจะขึ้นนะ จุดไม่อยู่แล้วกูจะขึ้นบอก ร้อนก็ร้อนบอกไง กูจะขึ้น <laughs> เอา ลุยเลง
ไม่ช้าจะเช็ดหมา
เดี๋ยวคนเยอะนะครับผมจะต้องใช้ความเร็วนะเพื่อนๆโอ้โหแน่นอนชุดนำหน้าเรา ชุดหน้าเราชี้เป้ามาแล้วแน่นอน เมื่อที่แล้วเหมือนลงข้างล่างหน่อยปะ ที่เรายกไม้นวลออกจากกิ่งด้วยกิ่งนี้แหละ
ตามเท้านี่แหละ
ไม่ใช่มันมีที่ว่างวดที่แล้วที่ว่าไอ้เดิงไอ้ที่ว่าไอ้ต้นเอาไม้แคะ ที่นั้นกบก็มาง่ายวันแรกแล้วอีวันเรามาซ้ำอ่ะใช่ปะ มันแนวข้างล่างแนวไม่ใช่เลย
มุมนั้น
ที่ว่ามันมีกอไผ่นวลแล้วมีไอ้ขี้ช้างอยู่ขี้เบลอเลย
ข้างบนนี่ก็มีเว้ย
ไหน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 
เห็ด
ไหนไหนไหน
ยาย
ยังเละเลยนะ
ไหนไหนอ่ะเพื่อน
นี่ดินแตกๆเนี่ย
ดูสิ ใช่อย่างเงี้ยสิ หัวสลอนเลย ใช่ใช่ใช่ ไม่เห็นหรอกเพื่อน นี่เพียงเอาโน่นโน่นไปโน่น
นั่นแหละ เห็นแล้ว
มา มามามา โอ้ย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 ลื่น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  ฮะเพื่อน โทษนะครับอาจจะสั้นๆหน่อย
เมื่อวาน
อุ้ยหัก
วานนี้มูไอบีมันเข้ามาเห็ดมันไม่ขึ้น บอกผมเข้าไปไม่เจอเลย
อ๋อพวกไอ้บีมก็มานี่บ่อยปกติประจำมันเนี่ย ใช่ป่ะใช่เอาไม่ใช่ มาเพื่อนวันนี้ มันต้องอย่างนี้ ร้อนละอุที่แท้เลย บ้านเราเขาเรียกอะไรละอุเห็ดเนี่ย เพื่อนมีแต่อีกสักนิดนึงน่าสวยจัดเลยฮะ
อีกสัก5 ชั่วโมง
ทางนั้นเลยเดี๋ยวมาเหอะเห็ด นี่ ดอกนี่ กระจุกเลยดีกว่า
เขาใช้จะเลี่ยนมานี่นะ อาจจะมองไม่เห็นจะนี่
เหรอ แต่มันมาแป๊บเดียวนะเจอมันแล้วมันก็กลับไปนะแป๊บเดียวเองนะ2 ชั่วโมงถึงเป้าถึง สะจอย มันมีเยอะบอสข้างบนนั่นแหละ
ที่นั่งแขนนี่จำไม่ได้แล้วนะแนวไหน ถ้าจำได้ที่เดินแล้วไม่ใช่
นั่นหน่วยเคลียร์พื้นที่จัดการได้เรียบร้อยแล้วครับ
ข้ามฝั่ง
นี่เพื่อน ดู เป็นไง
ที่พี่เจอที่เจอ ใหญ่
ดอกใหญ่อันนั้นนะ
ใช่
หลายดอกอัน
ใหญ่จัด
ใหญ่
มันก็เป็นเก้า
เป็นเก้า โอ้ยมันหักง่ายแต่ละ
โอ้ยถ้าคนเดียวพี่กล้าเข้ามาเมื่อเช้าเสร็จพี่หมดละ ไม่กล้าคนเดียว
นู่นดอกอ่ะนู่นนะใช่ปะโผล่อยู่นะอันนั้นเออ
นี่ก็แนวนี้ก็
สองดอก
นั่นน่ะสิ
ใช่
ฮะ
แดง ที่มากับพี่เลศนะ
เออ
ที่ไหน
เลยมาแล้ว พี่ไปดูเพลงมันยังไม่ขึ้น
เป็นงูแล้ว
เป็นงูนะ ไก่เล่นตะกร้า เพลงนั้นตะกร้าไม่พอใส่
หมดยัง
เด็กจัด
หมดยังมาขึ้นมาไหมฮะ
โอ้โหหนาเหยียบเพชร
อ๋อไอ้นั่นแหละดอกที่มันแตกเมื่อกี้นั่นแหละเห็นแล้ว
แตกแล้ว
เออมันแตกอยู่แล้ว
ไม่ได้เหยียบ
แต่อีกดอกหนึ่งไงอีกดอกอยู่ข้างเออมันแตกอยู่แล้ว นะดีนะมีคนช่วยแก้ตัว เออ
ดูว่าตัวอะไรตัว
ยังไงเพียงตาตรงนี้เจอมายังเนี่ยใช่ทางนั้นเลยเฮีย โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยผมเจ็ดทางใช่เห็ดทางนั้นเลย น่าจะมีไม่โผล่ก็มีน่าจะยังมี นี่ปูดๆเนี่ยใช่ปะใช่พี่เนี่ย ใช่
เย็นนี่ก็โผล่ไปหมดแล้ว
ดินมันนิ่ม ดินมันได้
ตัวนี้รกมันเลยมองไม่เห็นแล้วไปนู่นเลย เอาลงตรงนังมาแล้วเอา ลงตรงนังมาแล้ว
เป็ดไอ้บุงไอ้บีเอาให้หมด อยู่ตรงไหน
ไปดูเป็นเรา
ไม่อยู่ในแนวเนี้ยเดียวกันนี่ละมั้ง เป็ดไอ้บีเป็ดไอ้จันนี่สมัย นั้นแคะทางนี้ก็เจอมันอยู่
เราก็แค่อยู่
ดอกมันตรงนี้ น่าจะมีอีกเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะมี
บอลมีน้ำกินบ้างไหม
ไปเดินสนุกหน่อยเพื่อน เดินสนุกหน่อยอย่างเงี้ย นี่เพื่อน ควับเขาให้ ไง อย่าไปอีกอย่าไปอีก
จำไว้เลยนะเนี่ย จำง่ายตรงนี้
เพราะชายนวลอย่างเดียวนะ
ตกลงคนละเพลงกับเพลงที่ว่าใช่ไหมไม่ถึงนะเพลงนั้นแหละ เพลงที่ว่าอยู่ชายที่ว่าไอ้ต้นไม้แคะไม่ใช่นี่หรอก
ว่าอันนี้แหละ
เลย
อันนี้แหละ
เลย
อันนี้แหละ
เมื่อก่อนเหมือนจะขึ้น
มันเล็กกว่านี้
ริมล่างป่ะนั้นมันเล็กกว่านี้ ถ้ามีเน็ตจะเปิดให้ดูเลยว่ามันใช่ไม่ใช่ ไม่มีเน็ต อ่ะเพื่อนคิดว่าน่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นอ๋อเหลือตัวเพียง อีกหน่อยนึง เดี๋ยว
มีมานั่นจะไม่มีมานี่
ไปต่อ อาจจะ รีบๆหน่อยนะครับเพื่อน เพราะว่าน่าจะยังไม่มีใครมากวนเลยตอนนี้เดี๋ยวเรา ใช้ ขนส่งแบบ อะไรนะรวดเร็ว
ต้องใช้พื้นที่
คือถ้าเดินไปแล้วมีเสียงเคาะไม้โบกโบกนั้นก็ ส่งสัญญากันนะครับ อ่ะไปต่อเพื่อน รอฟังเสียง หรือไม่ก็ผมอาจจะเจอเอง ถ้าผมเจอเองผมจะออกแนวตื่นเต้นหน่อยนะเพื่อนเสียงมันจะเว่อร์หน่อย ยังมีคนตื่นเต้นมากกว่าผมมีถ้าเจอนะ ถึงกับลั่นทุ่ง <laughs> อย่าให้เจอนะ โอเคครับไป แหมนี่สวยนี่แหม
นะ
สูงก็สวยบานก็สวยพี่ใหญ่ก็สวย ไปกันเลย <laughs> เพื่อน น้องส่งสัญญาณมาว่าเจอนะครับโอ้เมื่อกี้มีเห็ดระทึก กำลังมุดหาเห็ดกันดีๆครับโอ้โหวิ่งกัน ถ้าไม่ทัน เจอ แตนลังเบลเลอร์เลยครับทั้งแตน หลังใหญ่เลยครับโดนไป3-4 ที แตกลังเลยครับ
โอ้บึกเลยอ่ะ
งั้นก็ไล่ซาก
เพื่อน ดูดอกมันนี่ ฝั่งนู้นกำลังแคะน้องฝั่งไกลๆนะ โอ้โหดอกใหญ่ๆนะ